สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็เป็น อี พี ที่ สามสิบสาม นะครับ อี พี ที่ สามสิบสาม วันนี้ผมก็จะมาแชร์ความรู้เกี่ยวกับของเล่นสังกะสีนะครับ วันนี้ก็เป็นของเล่นสังกะสีเจ้านักต่อยมวยนะครับ คู่นักต่อยมวย อันนี้เป็นไซส์มาตรฐานนะครับ ก็จะตัวเล็กหน่อย แล้วก็นี่ครับ ตัวนี้ <coughs> ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่สุดของ Boxing นะครับ ก็มาที่เจ้าตัวเล็กก่อนนะครับ เจ้าตัวเล็กเนี่ยหน้ากล่องของเขาเนี่ยในของแท้นะครับ จะเขียนว่า Boxing นะครับ กล่องก็จะเป็นกล่องสีน้ำตาลนะครับ สกรีน เป็นรูปนักต่อยมวยนะครับ แปะอยู่ข้างหน้า ก็เจ้าตัวนี้นะครับเป็นงานของ Made in Japan นะครับ บริษัทที่ผลิตชื่อบริษัท Yamazaki Gangu นะครับ ก็จำไว้เป็นข้อมูลนะครับ ก็ส่วนเจ้าตัวใหญ่นี้ก็น่าจะเป็นบริษัทเดียวกันนะครับ แต่ผมไม่เคยได้กล่องนะครับ ตัวนี้กล่องหายากมากนะครับ ตัวใหญ่เนี่ยไม่เคยเจอนะครับ ได้มาสิบกว่าตัวแล้วยังไม่เคยได้ตัวกล่องมันเลยนะครับ หายากมากๆนะครับ ส่วนเจ้าตัวเล็กเนี่ยกล่องเขาก็หายากพอสมควรนะครับ ไม่เจอง่ายๆนะครับ ก็อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวต่อไปมาดู dimension กันนะครับ เรื่องอ่ะเดี๋ยวเอาตัวใหญ่ขอเอาตัวใหญ่หลบก่อนนะครับ เรื่อง dimension มันนะครับ ความยาวนะครับ อันนี้ผมวัดจากด้านหลังนะครับ ถึงด้านหลังของอีกตัวหนึ่งเลย ความยาวอยู่ประมาณ หกจุดห้า นิ้วนะครับ ส่วนความสูงเขาอยู่ประมาณ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ห้าจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ จากล้อถึงศีรษะของนักมวยนะครับ ก็เป็นขนาดของเขานะครับ ยาว หกจุดห้า นะครับ สูง ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ก็ตัวนี้เป็นไซส์ของเขานะครับ ยาว หกจุดห้า นิ้วนะครับ สูง ห้าจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ก็วัสดุก็ทำจากเซลลูลอยด์ทั้งตัวนะครับ ส่วนชุดไขลานด้านล่างเนี่ยทำจากสังกะสีนะครับ ตัวนี้ให้สังเกตดีๆ มันจะออกแบบดีไซน์ที่ล้อกับที่ฐานเนี่ยมาสองแบบนะครับ อันนี้เป็นสีมาตรฐานนะครับ ไม่ได้มีลายนะครับ มันจะมีตัวมีลายด้วยนะครับ ก็สังเกตกันให้ดีๆนะครับ ก็ชุดไขลานก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ที่ไขต้องใช้ที่ไขต่างหากนะครับ ตัวนี้ชุดไขลานจะอยู่ด้านล่างนะครับนี่ก็เดี๋ยวผมจะลองไขคร่าวๆให้ดูนะครับ ก็เวลาไขก็ตึงๆมือพอครับ ของเล่นสังกะสี อย่าไปตึงมากเดี๋ยวลานขาด นี่เขาก็จะหมุนนะครับ มันใช้ฝั่งเดียวนะครับ หมุนไปหมุนมา เนี่ยมันก็จะวิ่งอย่างนี้นะเนี่ยผมจำลองนะก็จะวิ่งล้อก็จะเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลัง มือนักมวยก็จะแกว่งไปแกว่งมานะครับเนี่ย มือนักมวยก็จะแกว่งไปแกว่งมาแกว่งได้นะครับก็ จุดสังเกตของเจ้าตัวนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับ ตัวนักมวยเขาอ่ะจะ บุบแล้วก็แตกหักได้ง่ายนะครับเพราะว่า วัสดุที่ทำเนี่ยมันทำจากเซลลูลอยด์นะครับส่วนใหม่ส่วนใหญ่ครับ น่าจะยุบจมูกจะยุบนะครับหัวด้านหลังจะยุบตัวจะยุบนะครับแล้วก็ จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือแขนของเขานะครับ เวลาเขาขยับเนี่ยเขาจะไปด้วยกันนะครับสังเกตเขาจะค่อนข้างไปด้วยกันหมดแล้วก็ ก้าน ก้านหมุดด้านในนะครับที่ยึดเจ้านักเจ้านักมวยเนี่ยที่ยึดแขนเขาเนี่ยเขาจะเป็นก้านเดียวนะครับจากซ้ายถึงขวานะครับ จะเป็นสีขาวๆนะครับก็ ตรงนี้เป็นจุดสังเกตนะครับแล้วก็เท้าเขาจะยึดอยู่กับฐาน ของล้อนะครับของสังกะสีนะครับ ก็อันนี้เป็น ข้อสังเกตคร่าวๆนะครับส่วนสนนราคาเนี่ย งาน มีกล่องเนี่ยก็ น่าจะไม่เกินสองร้อยเหรียญนะครับงานมีกล่องสภาพ Mint in Box นะครับ ส่วนนอกกล่องเนี่ยไม่มีกล่องเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบถึงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเหรียญสหรัฐนะครับก็ ไม่ควรเกินนี้นะครับราคาที่เราซื้อได้นะครับก็ อันนี้ก็เป็น ข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวผมเอาตัวใหญ่มาให้ดูมาวัด dimension กันว่ามันเท่าไหร่ อ่ามาถึงเจ้าตัวใหญ่กันมั่งครับตัวนี้ใหญ่มาก dimension มันนะครับ ความยาว หัวถึงท้าย อยู่ประมาณ แปดจุดสาม นิ้วนะครับ ความยาว ส่วนความสูงก็อยู่ราวๆ เจ็ดจุดสอง นิ้วนะครับ ยาว แปดจุดสาม นะครับส่วนสูงนะครับ เจ็ดจุดสอง นิ้วนะครับ ก็ เป็นนักต่อยมวยที่ตัวใหญ่มากๆครับนี่ ก็ จุดสังเกตอะไรก็เหมือนกันหมดครับพวกนี้แต่ตัวเนี้ย ล้อเขาจะสกรีนลายนะครับกะฐานที่ล้อเขาจะสกรีน ลายสังกะสีมาเป็นรูปแมวกับกับกระต่ายนะครับที่ที่วงล้อนะครับแล้วก็ที่ฐานก็จะมีสีสัน แดงส้มเหลืองเขียวอะไรนะครับแล้วแต่ดีไซน์ฮะส่วนแขนนี่ก็จะเหมือนกันนะครับ เนี่ยเวลาไขลานปุ๊บเขาก็จะแกว่งไปแกว่งมาเนี่ยครับแขนแกว่งไปเหมือนต่อยกันนะครับก็จะวิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้นะครับก็ เจ้าตัวใหญ่เนี่ยหายากมากนะครับ สนนราคามันก็จะแพงกว่าตัวเล็ก น่าจะเกือบเท่าตัวเลยนะครับตัวนี้แล้วก็ไม่ค่อยได้เจอกันด้วยนะครับหายากมากนะครับตัวใหญ่ ราคามันก็น่าจะอยู่ราวๆสัก สามร้อยห้าสิบ ถึงประมาณไม่เกิน สี่ร้อยห้าสิบ หรือ ห้าร้อย นะครับ ในสภาพมีกล่องนะครับ ก็นอกส่วนนอกกล่องเนี่ยก็ไม่ค่อยเจอนะครับ เจอน้อยมาก ก็อันนี้เป็นข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเจ้า Boxing นะครับ ก็อันนี้ด้านล่างนะครับ ให้ดูด้านล่างหน่อย ที่ไขก็จะมีฝั่งเดียวเหมือนกันนะครับ เหมือนกับเจ้าตัวตัวเล็กนะครับ แต่ลักษณะตัวเนี่ยเขาจะแตกต่างกันที่ว่าโอ้ตัวมันจะคนละไซส์เลย เดี๋ยวผมเทียบให้ดูนี่เห็นไหม นี่ ตัวเขาจะใหญ่กว่ากันมากเลยครับ เบิ่มเบิ่มเลย เหมือนพ่อกับลูก <laughs> ตัวก็จะห่างกันมากไซส์ ก็วัสดุก็เหมือนกันนะครับ ตัวนักมวยเป็นเซลลอยนะครับ ส่วนชุดไขลานแล้วก็ฐานล้อทุกอย่างเนี่ยเป็นสังกะสีนะครับ ที่ไขก็จะมีฝั่งเดียวเหมือนกันอ่ะ ให้ดูอีกรอบหนึ่งนี่เห็นไหมที่ไขก็จะอยู่ฝั่งเดียวนะครับ อยู่ด้านล่างด้านขวา ฝั่งเดียว ก็อันนี้ก็ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับเจ้า Boxing นะครับ นักมวยต่อยกัน งานเก่ายุคปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ของบริษัทยามาซากิกันกูนะครับ ก็อันนี้ก็ อี พี ที่ สามสิบสาม นี้ก็ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับของเล่นสังกะสีต่างๆนะครับ ก็ inbox ถามผมใน Facebook ส่วนตัวได้นะครับ หรือว่าเพจทางร้านนะครับ ร้าน Tin and Toy นะครับ แล้วก็ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมมี Channel ใน YouTube ชื่อ Channel TinToyThailand นะครับ ก็เข้าไปดูได้ครับ ข้างในมีคลิปของเล่นสังกะสีมากมายเลยครับ เจ็ดร้อย กว่าคลิปแล้วก็ อี พี ที่ สามสิบสาม วันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟัง แล้วก็เจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ